ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี ธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีธนูนะคะ หากระยะเวลาการสับไพ่นานเกินไปเลื่อนผ่านเข้าสู่ช่วงทำนายได้เลยนะคะ ระยะเวลาการสับไพ่ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาว ราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูได้ไพ่6ถ้วย6ถ้วย โทษทีค่ะ5ถ้วย Wheel of Fortune นะคะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะคะ ชาวราศีธนู เรื่องราว ต่างๆในอดีต ความเสียใจ การสูญเสีย สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หน้าที่การงานธุรกิจหรือแต่ เรื่องใดๆก็ตามนะคะ บางท่าน นะคะ อาจจะเจอมาแล้วนะคะ บางท่านอาจจะถึงค่ะหรือบางท่านมีเกี่ยวข้องกับความรักเลิกลาหย่าร้างปวดร้าวถูกหักหลังถูกหลอกถูกโกงขาดทุนล้มละลายอะไรเงี้ยสิ่งใดๆที่ไม่ดี ไม่ว่าท่านจะผ่านมันมาแล้วหรือท่านกำลังพบเจอหรือท่านอาจจะเจอในอนาคต ขอให้ชาวราศีธนู มีสติมีสมาธินะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการปล่อยวาง บางสิ่งบางอย่างเรารั้งมันไว้ไม่ได้ เรารั้งไม่ได้ เกินความสามารถที่เราจะจัดการหรือควบคุม มันได้ ดังนั้นเราทำได้เพียงแค่ว่าปล่อยวาง ปล่อยวางนะคะ ชาวราศีธนู อาจจะเจอเรื่องที่ต้องทุกข์ใจ หลายเรื่อง หรือมีปัญหารุมเร้าปัญหาอุปสรรคคลื่นลมชีวิตถาโถม หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาประดังในชีวิต ขออย่างเดียวขอให้ชาวราศีธนูมีสติมีสมาธิ อย่าไปเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอย่าไปกระเพื่อมตามคลื่นลมคลื่นทะเลที่มันมากระทบเรา คือถ้ามันร้อนมาเราร้อนกลับมันยิ่งจะหนัก นะคะมันยิ่งจะหนักมันยิ่งจะโหมให้มันรุนแรงมากขึ้น แต่ถ้ามันกระทบมาก็เหมือนให้มันกระทบไปกระทบไปแล้วก็ผ่านไปก็จบ อย่างเงี้ยเราจะมีความสุขเราจะสบายใจเราจะไม่เป็นทุกข์เราจะไม่เครียดเราจะไม่กดดันกับเรื่องนั้นๆที่เราเศร้าเสียใจนาน เราต้องยอมรับว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแล้วไม่มีใครสมหวัง 100% หรือสมหวังทุกอย่าง บางครั้งคุณได้สมหวังเรื่องนี้แต่เรื่องนี้คุณไม่สมหวัง คุณได้เรื่องนี้แต่คุณต้องสูญเสียเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ว่าใครจะเจอความผิดหวัง การสูญเสียการล้มละลายหน้าที่การงานธุรกิจหรือแม้แต่ครอบครัวแตกแยก นะคะหรือล้มไม่เป็นท่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ท่านต้องรู้จักคำว่าปล่อยวางให้ได้ชาวราศีธนูสิ่งสำคัญที่สุดแล้วท่านต้องรีบลุกขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่ลุกให้เร็วนะคะเห็นไหมคะเนี่ย Wheel of Fortune กับ Queen of Pentacles นะคะถ้าท่าน ตัดอารมณ์เศร้าหมองโศกเศร้าเสียใจอะไรที่มันปล่อยพลังงานลบๆออกไปอ่ะ พูดง่ายๆปล่อยพลังงานลบๆออกไปไม่ว่าในหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักครอบครัวใดๆก็ตาม ต้องปล่อยออกไปให้ได้ปล่อยให้เร็วตัดให้เร็วจบให้เร็ว มันพูดง่ายแต่มันทำยากใช่แต่อย่างน้อยท่านต้องเยียวยาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นให้เร็วที่สุดพร้อมที่จะรับพลังงานใหม่ พลังงานดีๆรอคอยท่านอยู่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของท่าน นะคะพอท่านปล่อยวางได้ปุ๊บเมื่อไหร่ที่ท่านมีความสุขจิตใจท่านมีความสุข ฮึกเหิมลุกขึ้นมาสู้ลุยงานทำอะไรต่อสักอย่างเนี่ยมันจะพลิกผัน มันจะพลิกผันชีวิตท่านจะพลิกผันนะคะ พลิกผันไปในทิศทางที่ดีชีวิตท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีโชคลาภทางการเงินเด่นมาก บางคนมาจากลาภลอยลาภลอยตรงนี้อาจจะมาจากการซื้อหวยรวยเบอร์ที่ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมาก บางคนอาจจะมาจากหน้าที่การงานหรือธุรกิจ นะคะ เป็นโอกาสดีๆที่ท่านจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะในการทำงานในการทำมาหากิน บางคน นะคะเคยทำมาค้าขายแล้วก็ขาดทุนไม่เป็นท่าแล้วตอนนี้ท่านรู้สึกว่าโอเคท่านปล่อยวางมันได้แล้วท่านอยากกลับมาลุกลุยสู้อีกเพราะท่านอยากกลับไปค้าขายอีกก็ค้าขายได้แต่ก็ต้องค่อยๆลงทุนอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าใจร้อนนะคะ เอาตามกำลังทรัพย์ที่เราสามารถที่จะไปลงทุนหมุนเวียนในธุรกิจนั้นได้ นะคะ ถ้ามันเริ่มงอกเงยมันได้เริ่มเห็นผลได้เก็บเกี่ยวได้เก็บกินรายได้จากตรงนั้นค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆลงทุนเพิ่มไปเรื่อยๆอย่าลงทุนตูมตามใจเย็นๆใจเย็นๆในการลงทุนในการทำธุรกิจในการค้าขาย มีโปรเจกต์โครงการงานใดก็ตามที่ท่านอยากทำต่อไปเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ดีชีวิตของชีวิตท่าน ไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจ พวกนี้สิ่งเหล่านี้จะเป็นจังหวะที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตท่านโอกาสที่ดีต่างๆจะเข้ามาในชีวิตท่านชีวิตท่านจะฟื้นคืนชีพใหม่อีกครั้ง นะคะ แต่ท่านต้องปล่อยวางพลังงานลบๆออกไปให้ได้ก่อนนะคะชาวราศีธนู ขอโทษนะคะ อย่าลืมพลังงานลบๆต้องรีบปล่อยวางให้เร็วปล่อยวางเร็วเท่าไหร่สิ่งดีๆจะวิ่งเข้ามาหาตัวท่านเร็วเท่านั้น นะถ้าท่านเศร้าหมองเสียใจยึดติดกับเรื่องนั้นนานชีวิตท่านก็จะไม่ไปไหน มันก็จะวนเวียนแต่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรดีๆที่มันกำลังจะเข้ามามันก็เข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนตัวท่านเองอะปล่อยพลังงานลบออกไปแล้วไปผลักดันสิ่งดีๆไม่ให้เข้ามาในชีวิตท่าน ท่านต้องรีบปล่อยนะคะชาวราศีธนู ความเสียใจอะไรใดๆก็ตามที่มันเป็นพลังงานลบปล่อยให้เร็วจบให้เร็วปิดให้เร็วนะคะบางคนปล่อยไม่ได้ 100% หรอกแต่ท่านต้องปล่อยได้สัก 70-80% ให้มันเหลือนิดหน่อยๆในใจก็พอ ไม่ต้องถึงกับว่าลืมหมดลืมจนสิ้นถ้าใครทำได้อย่างนั้นอะวิเศษ นะคะวิเศษนะแต่น้อยคนที่จะทำได้ 100% หรือเกิน100ส่วนมากนี่ 60-70% นี่ก็ถือว่าดีละปล่อยวางได้ 60-70% ของความทุกข์ความเศร้าความเสียใจอย่างนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีจังหวะที่ดีที่ท่านหางานท่านจะได้งานใหม่ งานนี้จะรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะคะจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สบายชีวิตท่านที่เคยลำบากมาต่อไปนี้มันจะพลิกผันเป็นทำให้ท่านสุขสบายมากขึ้นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมากขึ้น นะคะชาวราศีธนูแม้แต่ทำธุรกิจเหมือนกัน นะช่วงแรกๆอาจจะลำบากหน่อยอดทนอดทนการเริ่มต้นมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ลำบากหน่อยเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวเมื่อมันเข้าที่เข้าทางลงตัวแล้วมันจะไปได้ดีนะคะไปได้ด้วยดีทั้งนี้คิดพิจารณาใคร่ครวญให้ดีนะคะว่าจะลงทุนค้าขายสินค้าอะไรพยายามซื้อมาขายคล่อง ซื้อมาขายไป อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องเน้นทำมากนะใครทำงานประจำอยู่อยากมองค้าขายเสริมอะไรเนี่ยก็ควรทำนะเปิดตาน้ำเปิดแหล่งรายได้โชคลาภทางการเงินของชาวราศีธนูปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยเด่นเรื่องการเงินการงานความร่ำรวยมีโอกาส โดยเฉพาะใครเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณโสดคุณมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีนีนะผู้หญิงมีโอกาสที่จะโชคดีกว่าผู้ชายในด้านการเงินแต่ความได้เปรียบของผู้ชายก็คือว่าคุณอาจจะได้เจอเศรษฐีนี <laughs> ถ้าผู้ชายคุณเป็นชาวราศีธนูนะคะคุณมีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่เป็นราศีธนูนะโชคชะตาสิ่งดีๆจะหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตชาวราศีธนูเยอะแยะโอกาสต่างๆจะเข้ามาเยอะแยะแล้วแต่ท่านว่าท่านจะไขว่คว้าสิ่งใดเอาไว้นะคะเอาไว้นะคะแล้วก็ทำหรือสร้างมันให้เป็นความจริงนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงชีวิตจะเริญรุ่งเรืองโชคลาภทางการเงินเด่นมากชาวราศี ธนูต่อไปเรื่องความรัก ความรักให้คิดไว้เลยว่าคู่ไหนที่ไม่ใช่จบแน่นอนจบแน่นอนนะคะมีเหตุให้ต้องจบต้องเลิกลาต้องหย่าร้างกันไปหรือต้องพลัดพรากจากกันไปด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบนะคะ แต่ท่านจะรู้ตัวท่านดีว่าถ้าไม่ใช่ต้องปล่อยให้จบอย่าเอาความรักมาทำให้ชีวิตท่านเศร้าหมองเสียใจทุกข์ตมนานอย่าเอาความรักมาสร้างพลังงานลบๆเยอะในจิตใจห้ามท่านต้องรู้จักว่าโอเคถ้าเขาไม่รักเรา เราก็ต้องรักตัวเองให้เป็น อย่าเอาความสุขของเราไปฝากหรือไปตั้งไว้กับคนอื่น ขนาดตัวเราเองอ่ะบางครั้งความสุขอ่ะหัวใจอ่ะเรายังดูแลไม่ได้ดี 100% เลยเราจะไปคาดหวังให้คนอื่นสร้างความสุขดูแล take care หัวใจความสุขเราได้ดีกว่าเราได้อย่างไรได้อย่างไรดังนั้นท่านต้องดึงความสุขมาไว้ที่ตัวเองเมื่อไหร่ที่ท่านปล่อยวางเรื่อง ความเศร้าเสียใจกับคนรักด้วยเหตุใดๆก็ตามปัญหาอุปสรรคเรื่องความรักใดๆก็ตามปล่อยวางไปซะต่อไปในชีวิตท่านจะพลิกผันหมุนเวียนนำคนดีๆคนใหม่เข้ามาในชีวิตหรือถ้าคู่ไหนที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นเหตุให้ถึงกับจะเลิกลาหย่าร้างแต่ไม่เลิกลาหย่าร้าง ก็จะพลิกผันดวงชะตาเรื่องความรักให้ดีขึ้น ให้ดีขึ้นท่านจะมีความสุขในความรักมากขึ้น นะคะคู่ของท่านหรือตัวท่านเองจะเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะจะมีความสุขอุ่นในหัวใจรู้สึกปลอดภัยมีเขาและเราอยู่ในใจซึ่งกันและกัน นะคะท่านจะมีความสุขพร้อมมากนะคะพร้อมทางด้านความคือช่วงนี้อาจจะคือแต่ต้องปล่อยวางความรักไม่ดีให้ได้ก่อนนะคะหรือบางคน ปัญหาอุปสรรคบางคู่ที่ไม่เลิกรากัน เรื่องเก่าที่มันจบไปแล้วไม่ต้องไปรื้อฟื้นต่อไปนี้เริ่มต้นใหม่ มี เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาดูแล take care รักษามันให้ดี ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดี เป็นจังหวะที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ บางครั้งก็แค่ มันจะเหมือนกับว่าความรักอาจจะหมุนเวียนนำคนดีๆ คนที่ใช่ ชายในฝันนางในฝันเข้ามาในชีวิตคุณนะสำหรับคนโสด ส่วนคนที่ยังไม่ได้เลิกลาก่อนหน้านี้มีปัญหามีอุปสรรคหรือณตอนนี้อยู่ ถ้าคุณยังคิดจะว่าอยากไปต่อในความสัมพันธ์ให้คุณอดทน อดกลั้นให้เยอะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวต่างๆให้มากที่สุด รอจังหวะที่ดีที่ใช่ท่านจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะมาสานสัมพันธ์ให้ไปต่อได้ ท่านจะเข้าใจ ท่านจะมองเห็นจังหวะโอกาสในการสร้างหรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีกว่าขึ้นสำหรับคู่ที่มีปัญหา นะคะ ย้ำว่าผู้ชายมีโอกาสได้เจอเศรษฐีนี ผู้หญิงถ้าคุณอยากเป็นโสดคุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีนีเอง หรือถ้าคุณอยากมีความรักครั้งใหม่ เขาจะหมุนเวียนนำพาคนใหม่เข้ามาในชีวิต นะ มีโอกาสที่อาจจะได้เจอชาวต่างชาติด้วยซ้ำแล้วแต่ว่าใครจะได้เจออย่างไรนะคะ การเงินของชาวราศีธนูเด่นมาก โชคลาภทางการเงินการเงินมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะร่ำรวยคุณจะสุขสบายมากกว่าเดิมค่ะชาวราศีธนู คลิปนี้อย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอหนุนนำให้ดวงชะตาของท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ให้ดวงชะตาของท่านพุ่งทะยานขึ้น ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู